เรามาดูอาร์เซนอลโอ้โห
โอ้นี่ดราม่าอยู่
มีคนเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟ เขาเขียนคอลัมน์ครับ บอกว่าพรีเมียร์ลีกแย่แล้วกำลังน่าเบื่อทำให้คล้ายอารมณ์เดียวกับ เอ็น เอฟ แอล เน้นลูกตั้งเตะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้โจมตีแค่ทีมใดทีมหนึ่งนะ แต่ตัวคอลัมน์นี้เนี่ยเขาขึ้นภาพของอาร์เซนอลแล้วก็หลายๆสถิติเนี่ยเหมือนพยายามมีการแอบเหน็บอาร์เซนอลด้วยนะครับบอกว่าขณะที่ set piece ยิงเยอะสุดจริง แต่ประตูจาก open play เกือบบ๊วยเลย เพิ่งได้แค่ ห้า ลูกเท่านั้นทำให้ฟุตบอลกลับไปน่าเบื่อ ลีกเนี่ยถดถอยกำลังกลับไปแบบยุคของบิ๊กแซมแทนที่จะเน้นบอลระบบสวยงามต่อไป นอกจากนี้ยังมีการลงโพสต์ของเอียนดอยด้วย นี่นักข่าวสายหงส์อีกคนหนึ่งนะก็เหมือนกับมีการโพสต์แซะอาร์เตต้านะครับบอกว่าอาร์เตต้าเนี่ยครั้งหนึ่งเคยพยายามเคลมบอกว่าตัวเองเป็นคนคิดสูตร set piece ขึ้นมาเอง
Grok ของ Twitter อ่ะ
เออตัว เอไอ
เขาบอกเลยว่าโพสต์ของเอียนดอยอ่ะโพสต์มั่วคือไม่ใช่ความจริง
เออ อาร์เตต้าไม่เคยพูด
อาร์เตต้าไม่เคยพูดแบบนั้นอาร์เตต้าบอกแค่ว่าผมให้ความสนใจเรื่องนี้มาหลักสิบปีแล้ว
เออ
แต่เอียนดอยอ่ะแกไปลงบอกว่าอาร์เตต้าไปเคลมเขาก็เลยมั่วแล้ว
ครับผม
Hand of Arsenal ก็เลยซัดเลยว่ามึงเป็นนักข่าวขี้โกหกนี่ว่า
เออนะเป็นคนขี้จุนะครับ
อืมอืม
แล้วก็มีการไป repost ทวิตเก่าๆของลิเวอร์พูลในอดีตนะเช่นปีสองพันสิบเก้า
อืม
ลิเวอร์พูลเนี่ยเคยทวิตว่าเราคือจอมวางแผนลูกตั้งเตะ เราทำไปแล้ว สี่สิบ ประตูจาก set piece This is Anfield นะ ก็เคยเอาบทสัมภาษณ์ของเจคคอบมาลงนะครับ บอกว่าชอบประตูจากลูก
อืม
set piece ที่สุดเพราะว่าไม่ต้องไปลุ้น วี เอ อาร์ นะ เหมือนพยายามแซะเอียนดอยคืน
อืม
คือเขาไม่ได้แซะลิเวอร์พูลนะ เขาพยายามแซะนักข่าวคนนี้
อืม
นะครับ แต่ว่ามันก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันแฟนลิเวอร์พูลก็เข้ามานะ
ดราม่า
ผมเห็นแล้วคอมเมนต์แม่งชุลมุนอีลุงตุงนางกันหมด
นัว นัวใช้คำว่านัวได้ไหม
เออ คือใครใส่ได้ใส่จังหวะนี้ใช่
แต่เอาจริงๆอันนี้แม่งต้องตำหนิเอียนดอย
อืม
คือคุณลงมั่วไงคุณลง fake quote ที่มันไม่เป็นความจริงอ่ะ
อืม
ถูกป่ะแล้วไอ้ Hand of Arsenal เนี่ยมันวงในอาร์เซนอลคนจนแซวว่าแม่งเป็นบุคลากรคนหนึ่งของอาร์เซนอลหรือเปล่า
อืม
แล้วคุณมาลงข่าวมั่วอย่างเงี้ยให้คนเข้าใจผิดกันอ่ะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะโจมตีถูกไหม
อืม
แต่เขาไม่ได้โจมตีด้วยการไปเม้นด่ายับยับนะเขาแค่ไป retweet เก่าๆว่าทำไมตอนลิเวอร์พูลได้ set piece โอ้โหยกย่องกันเลย
อืม
ทำไมพอกูได้ประตูจาก set piece เยอะไอ้เหี้ยแม่งแซะกูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ในมุมผมนะ ผมอะเติบโตขึ้นมากับฟุตบอล entertain การเล่นลูก
อืม
set piece ของอาร์เซนอลคือการแก้ลำของทีมที่เล่น low block
อืม
ซึ่งถ้าถามผมว่าอะไรที่ทำให้ฟุตบอลน่าเบื่อมากกว่ากัน ระหว่างการเล่นลูก set piece กับการเล่น low block ผมว่าการเล่น low block ทำให้ฟุตบอลน่าเบื่อ
อืม
นี่คือมุมผม
เข้าใจ
อืมเข้าใจเข้าใจ
อ่ะแต่ใครมองต่างก็ได้
อืม
ผมไม่ได้โทษทีมไหนนะ อะไรน่าเบื่อกว่ากัน การเห็นทีมฟุตบอลเล่นลูก set piece ผมว่ามันยังมีศิลปะ คุณเปิดเข้าไปยังไงเพื่อให้เป็นประตู
อืม
แต่การเล่น low block อะผมว่าแม่งทำให้ฟุตบอลโคตรน่าเบื่อ